วันนี้อากาศดูเหงาๆยังไงก็ไม่รู้ เปิ้ลกับคุณป๋าก็เลยชวนกันขับรถออกไปข้างนอก วันนี้ขับรถไปที่บ้านพักตากอากาศ อากาศที่บ้านพักตากอากาศกับอากาศที่บ้านช่างแตกต่างกันเหลือเกิน ที่บ้านหิมะเยอะมาก ส่วนที่บ้านพักตากอากาศ ก็เฉอะแฉะแล้วก็ลื่นมากวันนี้ วันนี้เปิ้ลแบกโดรนคู่ใจ เพื่อที่จะมาถ่ายภาพสวยๆในมุมสูงๆ ทะเลที่กว้างใหญ่ การที่เราได้ออกมาชมธรรมชาติ มันถือเป็นกำไรชีวิตอย่างหนึ่ง การที่เราได้มองออกไปนอกทะเลสาบ ด้วยวิวมุมสูงจากโดรน เหมือนเราได้บิน บินไปเหมือนนก ได้เห็นภาพที่กว้างไกล มีคนมากมาย จ้องดูเรา ว่าเราจะบินได้สูงแค่ไหน แต่จะมีสักกี่คนที่ห่วงเรา ว่าเราจะบินเหนื่อยแค่ไหน วันนี้ก็มาลองขับโดรนเหมือนเช่นเคย การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มันไม่ได้ง่ายเสมอไป เราต้องลองผิดลองถูก กว่าที่เราจะมั่นใจ ชีวิต ไม่ต้องรู้อะไรมาก แค่เรารู้จักตัวเอง เท่านั้นก็พอ